พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสวนชมน่านครับด้านหลังผมคือศาลจังหวัดพิษณุโลกครับ เวลาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยน คำคำนี้เป็นเรื่องที่เป็นสัจธรรมจริงๆยังไงนะครับ ก็เพราะว่า กรณีของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะครับซึ่งเป็นบอสใหญ่ของมิสแกรนด์ ทั้งมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลครับ เป็นที่ภาคภูมิใจสำหรับผมนะที่คนไทยเนี่ยสามารถ จัดงาน ประกวดระดับโลกได้ไม่แพ้ นางงามจักรวาลเลยทีเดียวก็คือ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ปรากฏว่ายังไงครับณวัฒน์นี่ก็จะด่าสามปอสามปอสามปอแต่ก่อนเขาก็จะอยู่ข้างเพื่อไทยตอนนี้ก็น่าจะมาอยู่ข้างก้าวไกลก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลล่ะ มันก็เป็นเนื้อเดียวกันแหละครับคนที่มาเป็นก้าวไกลก็เป็นเพื่อไทยมาก่อน บางคนก็เป็นทั้งสองอย่างเชียร์ทั้งสองพรรค คุณณวัฒน์ก็เช่นกันนะครับอัดสามปอสามปอสามปอแบบเสียเสียหายหายเลยทีเดียว แล้ววันหนึ่งคุณณภัทรณวัฒน์ก็มาเจอลุงป้อมครับเจอกันโดยบังเอิญ ปรากฏว่า ลุงป้อมก็ทักทายคุณณวัฒน์ คุยกันแบบสุภาพ คุยกันแบบนุ้งนิ้ง ลุงป้อมบอกคุณณวัฒน์ว่าผมเป็นแฟนคลับอิงฟ้านะครับ แล้วก็บอกว่า ให้คุณณวัฒน์เนี่ย ปั้น อิงฟ้า ให้เหมือนลิซ่า ให้กับประเทศไทยอีกหนึ่งคนครับโอ้โห ลุงป้อมนี่ไม่ได้ธรรมดาเลยทีเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าลุงป้อมรู้จักคุณณวัฒน์หรือเปล่าแต่น่าจะรู้จักนะถ้ารู้จักอิงฟ้า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าลุงป้อมเคยดูคลิปที่ณวัฒน์ด่าสามปอหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้แต่แสดงว่าลุงป้อมนั้นไม่ใช่ธรรมดานะ ผมว่าท่าน มีความรู้ รับรู้เรื่องราวในสังคมมากกว่าลุงตู่นะที่ผมคิดอย่างนี้ของผมเองนะ เพราะว่า อย่างว่าคนเราอะนะมัน มันก็ไม่จำเป็นต้องไปหมกมุ่นเรื่องการเมืองเสมอไปมันก็ต้องดูข่าวดู ติ๊กต็อก ดูตลกดูอะไรกันบ้างอะเนาะ เวลามันก็เท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเวลาของลุงป้อม ก็คงไม่ได้มีน้อยกว่าเวลาของผมหรอก ใช่ไหม และทุกคนก็จะมีภารกิจแตกต่างกันไปลุงป้อมท่านเป็นรองนายกท่านเป็นหัวหน้าพรรคท่านก็มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตสำหรับผมก็มีภารกิจที่ต้องคลุกข้าวให้หมาต้องพาหมาไปเดินเล่นอะไรตรงนี้มันเป็นภารกิจเหมือนกัน สำหรับลุงป้อมอาจจะยิ่งใหญ่แต่สำหรับผมการ พาหมาไปเดินเล่นก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ก็ทำนองนี้ แล้วยังไงครับ เวลาเปลี่ยนอุดมเปลี่ยนอุดมการเปลี่ยนยังไง ก็หลังจากที่เจอกันปะหน้ากัน แล้ว คุณณวัฒน์ ก็บอกลุงป้อมว่า วันหน้าจะหาโอกาสไปกราบและหารือกับลุงป้อม นะ แล้วไงต่อ คุณณวัฒน์ก็ ลงเฟซบุ๊ก นะลงคลิป ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เอฟ ซี ลุงป้อม นะ ก็ตอนที่ลุงป้อมพูดถึงอิงฟ้าใน ติ๊กต็อก ของณวัฒน์ มีผู้ติดตามเข้ามาแล้วก็แชร์และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ ก็คือหลังจากที่คุณณวัฒน์ ปะหน้ากับลุงป้อม ความคิดความอ่านก็เปลี่ยนไป มองภาพลุงป้อมก็ดีขึ้น จากที่เป็นผู้ร้ายจากที่เป็นเผด็จการ ก็ ยอมรับลุงป้อมมากขึ้น นะ ผมก็อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นกับทุกคนได้ จริงๆ คือคนที่ดีกับเราอะ เราก็รู้สึกดีกับเขา เหมือนสว สองร้อยกว่าคนยกเว้นบางคน ก็รู้สึกว่าลุงตู่ดีกับเขา เขาก็ ก็รู้สึกดีเหมือนที่คุณณวัฒน์รู้สึกดีกับลุงป้อม พวกสวทั้งหลายก็รู้สึกดีกับลุงตู่ ก็ข้างนี้ และเวลาเมื่อเรารู้สึกดีกับใครก็ตาม ความ ถูกต้องก็จะแปรเปลี่ยนไป อย่างผมก็เช่นกันนะครับ นักการเมืองบางคนนะพรรคการเมืองบางพรรค ไม่ใช่พรรคการเมืองพรรคการเมืองไม่เกี่ยวนักการเมืองบางคน ที่ผมเคยคุยด้วยผมเคยพูดด้วยแล้วผมก็ รู้สึกปลื้ม กับเขานะ เวลาเขามีประเด็น ในทางการเมืองนะ ผม ก็เลี่ยงที่จะไม่พูดถึงเขา ก็มันเป็นความรู้สึกดีๆของคนพวกเรามันเป็นปุถุชน พวกเราไม่ได้เป็นอรหันต์ ที่จะลดละเลิกโกรธหลงอะไรทั้งสิ้นพวกเราก็ยังมีชอบ ยังมีชัง ก็อยู่ในตัวเรา เมื่อมันมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามามันก็ทำความคิดอุดมการณ์เราก็เปลี่ยนไป เช่นเดียวกับคุณณวัฒน์ ที่มีความคิดในแง่ลบกับลุงป้อมก็เปลี่ยนไป ไปแง่ที่ดีขึ้นผ่อนคลายขึ้น เพราะนั้นผมจะบอกให้ว่า เวลาจะไปจัดการใคร จะไปพูดจาถึงใครในเรื่องที่ไม่ดีเราต้องคิดต้องตรึกตรองก่อนและต้องศึกษาค้นคว้าก่อนว่า เขาเป็นคนดีหรือเขาเป็นคนไม่ดี นะ ถ้าเขาเป็นคนดีเราก็พูดถึงเขาเบาๆหน่อย ถ้าเขาเป็นกรณีกรณีไปถ้าเขาเป็นคนไม่ดีก็ยำใหญ่ใส่ไข่เข้าไปเต็มที่เลย ทีเดียว นะครับ ผมพอพูดไปหลายคลิปว่าลุงป้อมไม่ได้ธรรมดานะเพียงแต่ลุงป้อมท่านไม่ค่อยพูด แล้วคนที่เป็นผู้บัญชาการ ทหารบก ไม่ใช่ขี้ไก่ไม่ใช่ไก่กาแน่นอน และเป็นผู้บัญชาการทหารบก ซึ่ง มีทหารนับถือมาก นะครับ ในประวัติศาสตร์ชาติไทยผู้บัญชาการทหารบก ผู้มีเยอะ แต่บางคนก็หายไปจากสารระบบ จะมีคนที่ได้รับความนับถือก็จะมีป๋าเปรมครับ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ซึ่งมีบทบาทมากแม้ท่านจะ พ้นตำแหน่งไปแล้ว คนที่สองนะครับก็คือพลเอกสุจินดาคาไกร ซึ่งมีทหารรักมาก แต่ท่านก็มีปัญหา ท่านมีปัญหา ในเรื่องเสียสัตย์เพื่อชาติ และคนที่สามเนี่ยก็คือ พลเอกประวิตร นี่แหละครับ ก็เราจะมาดูกันซิว่า อนาคต สำหรับพลเอกประวิตรนี้จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบไหมหรือจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดไหม หรืออาจจะเป็นคนที่สามสิบสองไหมมันก็อยู่ที่บุญมาวาสนาส่ง ขอท่านรักษาสุขภาพดีๆขอท่านแข็งแรง นะ แล้ว ท่านก็ได้เตรียมความพร้อม เมื่อถึงเวลา เราก็อยากอาจจะได้เห็น ลุงป้อม ในบทบาทนายกรัฐมนตรีเราเคยเห็นแต่ลุงป้อมในบทบาท รักษาการนายกรัฐมนตรีและท่านก็ทำได้ดี มากๆด้วย นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับในแง่มุมของผมนะครับ มาซื้อของผมหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นเป็นบ๊วยสามรสนะครับ ของผมมีบ๊วยสามรส มี มะเขือเทศอบแห้งมีกล้วยกวนมี มะพร้าวกวนแล้วก็มีมะขามกวนนะครับ คือมีห้าห้าห้าตัวผลิตภัณฑ์ก็เข้ากันไปนะครับสองกระป๋องเนี่ยร้อยเก้าสิบบาทนะครับสั่งซื้อมาได้อะไรคู่นู้นอันนี้คู่นี้อันนั้นคู่นั้นได้ นะครับพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมีให้ บูชาอยู่นะครับ ก็ติดต่อผมได้โดยตรงเลยสามช่องทางด้วยกันทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันจะขึ้นที่หน้าจอเช่นกันถ้าที่สนับสนุนผมไปสู้คดีที่ ศาลอาญาธนบุรีที่ แปดสิงหาคมนี้ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกัน เข้าไปดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ ชาแนล ด้วยนะครับดูแล้วกดติดตามด้วยกดติดตามแล้วกดไลค์ให้ผมด้วยจะเป็นผู้อย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน